สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูแปลงหญ้านะครับ ที่ปลูกไว้ ฝั่งนั้นจะเป็นหญ้าไนท์นะครับ ที่ปลูกพร้อมกันกับอันนี้เป็นแพงโกล่า ก่อนอื่นผมออกตัวกันเลยนะครับ อันนี้แพงโกล่าอ่าหญ้าไนท์ก็ยาวนะครับ ยาวยาวแล้ว แต่ว่าความห่างการเกิดเนาะอยู่หลายปัจจัยเหมือนกัน อันนี้จะเป็นความยาวของหญ้าไนท์นะครับ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ อันนี้คือหญ้าไนท์ก็โอเค ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตอแรก ผมยังไม่ตัด แต่น่าจะตัดเร็วๆนี้ อันนี้ส่วนเป็น อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่ปลูกหญ้าไนท์อันนี้ตัดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นตอที่สอง ก็ถือว่าเกิดถี่มาก หลังจากตัดไปนะครับ ก็ตัวนี้ผมใส่แค่ยูเรียนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นแม่ตัดเมื่อวานยังไม่ได้เก็บเลย อันนี้จะเป็นหญ้าแพงโกล่า ส่วนตัวผมผมชอบแพงโกล่านะ แพงโกล่าจะเกิดสวยกว่า เนาะ ไม่ว่ากัน ต่างคนต่างชอบ ผมว่าโอเคแหละ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นที่แม่ตัดเนาะ อันนี้ผมจะพาลงไปดูแปลงใหญ่ ขออนุญาตเหยียบไปเลยแล้วกัน อันนี้คือแปลงข้าวนะครับ ข้าวที่หว่านไว้ อันนี้เป็นแปลงแพงกรา รู้สึกว่าแม่จะเอาวัวลงมาผูกนะเมื่อวาน ก็โอเค ในระดับหนึ่ง อ่า ส่วนนี้ก็เริ่มตัดได้แล้ว จริงๆเราเริ่มตัดได้แล้ว ทยอยตัดนะครับ อันนี้จะเป็นชุด ชุดที่ผมตัดไปปลูกล่าสุด ก็ขึ้นละ อ่ะ เนี่ย ที่ตัดล่าสุด อันนั้นที่เหลือที่ยังไม่ตัดเนาะ อันนี้น่าจะเป็นที่แม่ตัดช่วงที่ผม อ่า ไปปทุมเมื่อกี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เราก็จะทยอยตัดเนาะ ดูหน่อยแล้วกันว่าจะเกิดประมาณไหน อ๋อ ก็ เกิดอยู่ ประมาณนี้ อ่าแปลงนี้จะเป็นตอนแรก ก่อนหน้านี้จะเป็น หญ้าแพงโกล่า แล้วผมก็ไถ ไถเพื่อจะปลูกหญ้าไนท์แต่ปรากฏว่า หญ้าไนท์ไม่เกิดเกิดน้อย สู้แพงโกล่าไม่ไหว โอ้แม่ ตัด เก็บหญ้าหมด โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณครับ